สนับสนุนโดย เดว่าเนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
What's wrong with the world, mama? People living like
ช่วงนี้ผมก็มีทิปเล็กๆน้อยๆนะครับในการ scratching มาฝากเพื่อนๆทางบ้านกัน เรามาดูกันเลย มาแล้ว นี่ก็คือ Sound Scratching นั่นเองนะครับวันนี้จะมาสอนเบื้องต้นเลยเบื้องต้นในการ scratching เลย เดี๋ยวผมเปิดบีทเพลงที่ผมจะเล่นใช่ไหมฮะ ก่อนอื่นต้องรู้จักหัวเสียงก่อนสมมุติอย่างนี้ คือหัวของเสียง ถ้าเรา พอถึงหัวเสียงปุ๊บ อย่างนี้เขาเรียกว่าที่ผมเล่นเนี่ย คือเรียกว่าท่า Baby Scratch นะครับ ก็คือง่ายๆเลยครับเป็นเบื้องต้นที่สุดแล้วก็คือว่าเราเลื่อนมาที่หัวห้อง แล้วเราก็แค่ ดึงไปดึงกลับดึงไป ดึงกลับ ถ้าทำเร็วๆมันก็จะเป็น ก็เป็นเสียงสแครชหนึ่งเสียง ง่ายๆครับผมก็คืออย่าลืมดึงไป ดึงกลับ ดึงไปดึงกลับส่วนเรื่อง scratching เนี่ยบางคนอาจจะคิดว่า มั่ว ผมมีวิธีเวลาฟังครับผม เวลา scratch เนี่ยถ้าคนที่ scratch ไม่มั่ว เสียงส่วนมากเขาจะเล่นเป็นเสียงเดิมได้ อย่าง มันก็จะเป็นเสียงเดิมตลอด สำหรับวันนี้ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามาฝากถ้าอยากรู้ทิปที่เยอะกว่านี้หรืออะไรก็ตามหรือจะปรึกษาปัญหาหรืออยากจะเริ่มเล่น มาหาได้เลยครับที่โปรปักอินครับผม